น้าเอ๋ น้าเอ๋ตอนนี้คือฉันก็กลายเป็นทาสแมว
หน้าตาแบบว่าเบ่งขี้
เขาจะขี้ไม่ค่อยออกถ้าคนแบบไปมองเขา
มันชอบเลีย
เหม่อมากเลยตอนเนี้ย ร้องใหญ่เลยเนี่ยตอนนี้ร้องเก่งร้องเก่ง
แม่ แม่ พี่ฝ่าย มองกล้องหน่อยเร็ว พอรู้ว่า เหมือนแมวที่บ้านเด๊ะ
แต่มันได้ขายแมวง่ายค่ะ เขามาเล่นแล้วก็
เออ
จอไง
แต่ต้องถ่ายเป็นวิดีโอ แล้วก็รอดูจังหวะดีๆไอ้ชะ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  ไอ้ชะ นี่คือเขาเข้าใจว่าเราเล่นกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เขาไม่ได้เข้าใจว่าเราแกล้งใช่ไหม
จกพุงปกติแมวจะไม่ชอบให้จกพุงแมวตัวนี้มันจกพุงได้ โอ้แมวไม่ชอบให้จกพุง มันแบบเป็นบริเวณที่อ่อนไหว
เปิดนานเท่าไหร่แล้วอันนี้
ค่ะ3 เดือนแล้วค่ะ
อร่อยไหมตัวเอง ให้ อยู่ ที่หลุมนี้สบายดีไหม สบายไหมลูก นี่สบายไม่สบายแม่ก็ดูสิ
สามารถมาพูดคุยได้ไม่ได้เลย มันจะแบบ
เล็งละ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  เล็งละเล็งละ เหมือนมันรู้เนาะพอถ่ายวิดีโอปุ๊บ มันก็จะไม่ทำ ไม่ทำสิ่งที่เราต้องการ กระโดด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 
แมวเลย
เดี๋ยวอาจจะไม่เก็ตหรือเปล่าจงรัก เออว่าป้าส่งอะไรไปให้อะงงอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าแมวหรือคน เอ๊ะเขาส่งน่ารักไหมอยากได้เปล่า
เออ
จะเหงาเดี๋ยวเขาจะทยอยเอาไปละวันนี้จะขับรถไปส่งให้เขาที่หล่มสัก
คาเฟ่แมวหรืออะไรป้า ใช่ เดี๋ยววันหลังมานะ เดี๋ยวถ่ายวีดีโอให้ดูก่อนถ้าทางสนใจ แต่มีรู้จักคาเฟ่แมวนะข้าวเหนียวแกเนี่ยร้ายนะแกเนี่ย
งงเหรอว่า มีนุชมาเล่นด้วย งงเหรอ หืม หืม เนี่ยไอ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 เนี่ย
อันนี้มีแต่คนชอบนี่ลาย สวย บัวลอย
แมวขี้เมื่อกี้เนี่ย
แมวก็ไปขี้
แม่แม่ใส่ให้หนูหน่อย
เขาบอกว่าอย่าไปรบกวนเดี๋ยวแมวขี้ไม่ออก
ทำไมแต่งตัวอยู่เหรอ
มันตัวอยู่แต่ใส่กางเกงไม่ได้
อ้าวทำไมใส่กางเกงไม่ได้ใส่กางเกงมันฟิตใช่ไหมเอาบานเรื่องกางเกงฟิตเหรอ แล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
ทำไรอ่ะ
ทำไมต้องมันร้อนทำไมต้องใส่สองตัวเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยตัวเองเป็นอะไรกับเขามากหรือเปล่าเนี่ย
เอาหนูไปอยู่ด้วยหน่อยอย่างเงี้ย
ไม่
สบายตัวละ
มันร้องหาแม่มัน
อ้าวเหรอได้โอ๊ยเปล่า
ตัวนี้ชื่อว่าขนมหวาน
ใช่เหรอเป็นผู้ชายนะลูกน้องเป็นผู้ชายนะ
ก็ชื่อกวางเรนเดียร์
กว่า
หนูจำชื่อน้ำไม่ได้ แต่ว่าหนูจำชื่อไม่ได้
เออตอนนั้นน่ะไข่มุกเดินมากับแม่แล้วไข่มุกก็ชวนป้าให้มาคาเฟ่ แมวป้าก็เลยนี่วันนี้ว่างป้าก็เลยมาไง ชอบเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมเออดีแล้วลูกเลี้ยงสัตว์เราจิตใจอ่อนโยน
แต่ตอนที่ลูกค้ามาหนูช่วยทำชาเขียวเพราะว่าหนูทำไปแล้ว
ขนมหวาน จริงเหรอ ขนมหวาน ใช่ไหมตัวนี้ชื่อขนมหวานใช่ไหม
เฮ้ย มันมีสองถ้าตัวไหนจำชื่อไม่ได้ก็มีสองอย่าง
เออ
แล้วแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ชื่อใหม่ชื่อว่ากวางเรนเดียร์
อ้าว
ทำไมต้องจำไม่ได้ล่ะ
แต่ว่าลูกค้าคนใหม่ไม่รู้ไง
ก็ตั้งชื่อใหม่นี้มาเหรอ
นี่ไงนี่ไงขนมหวานกำลังเล็งว่าจะกระโดดลงมาได้ไหม ไม่กล้าลงเหรอลูก ขนมหวานไม่กล้าลงเหรอไม่กล้าลงเหรอ
อ่า TikTok โดนลบบัญชีไปเนี่ยนะ
เงี้ยว เมีย วทำไมโดนลบอ่ะ
คือหนูว่าไม่เล่นแต่ว่าลูกเอาไปเล่นแล้วกลายเป็นแบบเขาไม่ให้เด็กเล่นไง เป็นหนุ่มแล้วไงแสดงว่าเป็นหนุ่มแล้ว
อ๋อมันมีชมพูชาย
หวัดดี
แม่มันตัวมันเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันมีหางจุก
จีซู
อืม
หวัดดี
มันเหมือนลายบราวนี่เลยอะ
จีซู
ใครอ่ะ
บราวนี่ก็คือแม่ของเนี่ย
อืมใช่บราวนี่ก็คือแม่ของ
แต่ว่าที่เหมือนสัตว์ อ้าว แม่ไทเกอร์มันมาอยู่รวมกันเลย ไทเกอร์มันอยู่รวมกันเหรอ มันอยู่รวมกันเหรอ
ใช่ เลยนะ
แต่ว่าหนูไม่ได้ตรงนี้ต่อ แต่ถ้าเกิดว่า YouTube แต่ถ้าเกิดว่า2 คน112 คนหนูก็เขินแหละ เนี่ย คือตอนนั้นไป แต่
เนี่ย
แต่
เนี่ย
ลูกค้าอยู่เยอะมากคืออยู่ห่างไกลมากคือตอนนั้นหนูก็เขินดีกว่าแต่พอไปมาใหม่ หนูก็แบบใส่
ส้วม มันหลบอยู่หลังห้องส้วมมาแคนดี้อะ
เพราะว่าหนูมัดผมไง มัดผมไปโรงเรียนใช่ปะล่ะ
ว้าว
เขาเล่นกัน
ไป ไปไป
จริงหรือเปล่าป้าไม่อยากจะเชื่อเลย
จริงไหมแม่
เห็นไหม
ถ้าแบบมีคนแย่งคิวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะหิวมากๆเลย แล้วคือตอนนั้นเพื่อนมาแย่งที่หนูด้วยคือหนูจองไว้ที่หนึ่งไว้ ถ้าตอนนั้นอะเวลาหนูกิน ข้าวตอนนั้นหนูปวดหัวมากคือหนูบอกน้องว่าน้องว่าพี่กินไม่ไหวอ่ะ ก็เลย กินขนมอะไรเสร็จแล้วอ่ะหนูก็ไปนอนพัก
เฮียไฟ ไอตัวเล็กนี่มัน
มันดีด
โอ๊ยไทเกอร์มันกวนอีกแล้ว
ตัวที่เหลือแต่อีกสองตัวเพิ่งได้บ้านไป
จะต้อง
ได้ลูก
ไข่มุกเอาบัญชีไข่มุกมาซิเดี๋ยวป้าจะโอนตังค์ ไอ้ยะไอ้ยะ